บอกว่าไงนะ ให้ขึ้นกี่โมงนะ
แปดโมง
แปดโมง
ไม่เกินแปดโมง
พี่ช้าหรือเขาช้า
ทั้งสองอย่างแต่เข้าช้าแหละเป็นหลัก รอนานเลย เดินกลางทุ่ง
มึงมึงหัวเราะพี่มึงเหรอวอ
ต้องหัวเราะตัวเองด้วย
กลางทุ่งทางตรงยังอึกเลย